กลับมาที่ข่าวเป็นข่าวนะครับเราจะเคยได้ยินการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ
ค่ะ
นะซึ่ง เวลาที่มอบรางวัลโดยมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มามอบรางวัลหรือเป็นต้นคิดเป็นแรงบันดาลใจจนกระทั่งเป็นชื่อรางวัลเนี่ยเช่นรางวัลแม็กไซไซ
ค่ะ
โอ้โหก็สุดยอดเลยแม็กไซไซ รางวัลแม้กระทั่งในบ้านเรานะฮะอาจารย์โกมลคีมทองอย่างเงี้ยอาจารย์ก็สุดยอดเลยเป็นผู้ที่เสียสละอุทิศตนเองเพื่อชนบทนะฮะแล้วก็รางวัลอีกหลายๆรางวัลป่วยอึ้งภากรอย่างเงี้ย
อา
นะ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็น ที่มีนักโทษหนีคดีโกงเนี่ยนะ มามีส่วนในรางวัลนะ
อืม
เรียกว่าเป็นรางวัลคนเคลื่อนไทย Awards
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีการมอบกันวันก่อนนะ เนี่ยอันนี้อยู่ในเพจของกลุ่มแคร์นะฮะ30 สุดยอดคนเคลื่อนไทย ท่านผู้ชมลองนึกภาพในขณะที่กลุ่มแคร์ในขณะที่นายทักษิณชินวัตรที่ เข้ามาในคลับเฮาส์กลุ่มแคร์อยู่ตลอดนะ พยายามโจมตีด้อยค่า รัฐบาลและองคาพยพที่ทำงานหลายๆงานอยู่ ฝ่าวิกฤตอะไรต่อมีอะไรนะ ในขณะเดียวกันก็ได้มีการมอบรางวัล คนที่เขาเห็นว่าทำคุณงามความดีทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ นะ ลองดูบางตัวอย่างนะฮะที่เขาได้รางวัลกัน
ค่ะ
คนเคลื่อนประชาธิปไตยไทย คุณณัฐวุฒิใสเกลือ
อืม
โอ้โหเนี่ยคุณณัฐวุฒิใสเกลือได้รางวัลคนเคลื่อนประชาธิปไตยไทย
จริงๆน่าจะมีเหตุผลประกอบเนาะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นบทบาทอะไร ก็ไปนำม็อบไงกลับมานำม็อบอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยผอ.ครอบครัวเพื่อไทย นี่คือเหตุผลแล้วเหรอที่ทำให้ได้รางวัลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามองเฉพาะผลงานด้านหลังเลยนะ เอาแล้วอย่างถัดไปอีกนะ เนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาล เนติวิทย์คนเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาไทย
อืม
ในขณะที่คนที่ผลักดันเรื่อง coding ให้เด็กได้เรียนรู้ทันโลกนะถูกด้อยค่าถูกด่าไป เห็นไหม
ค่ะ
เนติวิทย์ก็ได้รับรางวัล อันนี้จะได้เห็นว่าองค์กรที่มอบรางวัลเนี่ยธงทางการเมืองเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วก็ถัดไปฮะพริชชีวรักษ์ นี่โดนคดี112นี่ไม่รู้กี่สิบคดี
ค่ะ
นะแล้วจัดม็อบปลุกม็อบโจมตีสถาบันอย่างรุนแรง ได้รางวัลคนเคลื่อนเสรีภาพของประชาชน
ปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะคะ
ใช่ฮะ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มทีนี้เป็นกลุ่มคนเคลื่อนสิทธิของนักเรียน กลุ่มนักเรียนเลว
อืม
และบทบาทของกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยถ้าเราจำได้คือเขาจะจัดกิจกรรมแล้วก็จะมีเป็นแต่งตัวนะเป็น บางทีก็มีเอาเลือดมาเป็นเลือดปลอมนะ
ไปตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
อา
นะก็คือกลุ่มนี้แหละ
โปรยใบปลิวอะไรอย่างเงี้ย
ได้รางวัล คนเคลื่อนสิทธิ์ของนักเรียน แล้วก็พูดถึงเรื่องเพศอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าเราจำบทบาทได้ คนเคลื่อนศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย กลุ่มแคร์ให้ คนเคลื่อนไทยคือคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะ
ค่ะ
คุณณวัฒน์นี่ก็บทบาทก็แน่นอนเวทีนางงามไง
มิสแกรนด์
ใช่ไหมแต่ก็จำได้ตรงที่แกด่าวัคซีนจีนน่ะ
แต่ดิฉันยังจำภาพตอนที่แกใส่ออกซิเจน <chuckles> แล้วก็มีถังอยู่ข้างหลังได้อยู่เลยนะ <chuckles>
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ามาตรฐาน หรือว่าวิธีคิดค่านิยม
อ๋อ
เป้าประสงค์ของกลุ่มนี้ก็จะชัดเจนว่าเป็นอะไรและไปในทางเดียวกันยังไงนะ
อืม ค่ะ
คนเคลื่อนประวัติศาสตร์2475แทบไม่เชื่อนะ อาจารย์ณัฐพลใจจริงอะ คนที่เขียนวิทยานิพนธ์แล้วฟ้าเดียวกันเอาไปพิมพ์ แล้วถูกอาจารย์ชัยยันชัยพรและทีมงานเนี่ยชำแหละ เป็นฉากไปฉากไปฉากฉากอันไหนบิดเบือนอันไหนที่หลักฐานที่อ้างอิงเนี่ยไม่มีน้ำหนักหรือไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
รวมไปถึงถูกฟ้องร้องก็มี นะ
อืม
ยกย่องเชิดชูว่านี่คือคนเคลื่อนประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ที่เคลื่อนคืออะไรประวัติศาสตร์ที่เคลื่อนนี่คืออะไรประวัติศาสตร์ที่เคลื่อนนี่คือ การให้ร้ายโจมตี สถาบันว่าเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงประชาธิปไตย นี่คือตามเนื้องานของแกนะ
ค่ะ
ก็จะได้เห็นชัดว่ากลุ่มของนายทักษิณกลุ่มของกลุ่มแคร์เนี่ยเป้าประสงค์คืออะไร แล้วก็คนเคลื่อนมหานคร ชัชชาติสิทธิพันธ์ คุณชัชชาติมีผลงานแล้วเหรอ
ไม่แล้วเพิ่งเลือกตั้งผู้ว่าไปเมื่อ 22 พฤษภาคมผ่านมาเดือนนิดๆ
มีผลงานแล้วเหรอถึงขนาดเป็นคนเคลื่อนมหานคร คือถ้าได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมเนี่ยนะ
เออ
ผมจะไม่ว่าอะไรนะ
ใช่
เป็นคนเคลื่อนมหานครเลยในขณะที่ผู้ว่าคนที่แล้วเนี่ยโดนด่าโดนเหยียบโดนย่ำโดนโจมตี แต่หลายๆอย่างที่เกิดดอกออกผลถนนที่สวยอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันคือผลงานของคนที่แล้วแล้วคุณชัชชาติยังออกปากด้วยซ้ำว่าผู้ว่าคนที่แล้วเขาทำไว้เยอะเรื่องของระบบน้ำบริหารจัดการน้ำอะไรต่อมีอะไร สายไฟลงดินวันนี้คุณชัชชาติก็บอกว่าเอ้ยรัฐบาลเขาก็ทำไว้เยอะ แต่ได้รับรางวัลเป็นคนเคลื่อนมหานคร ตกลงเป็นการให้รางวัลตามผลงานหรือตามอุดมการณ์แนวคิดทางการเมืองว่าเป็นในแนวเดียวกัน แล้วก็คนที่จริงๆแล้วมีฝีมือนะถัดไปฮะอันนี้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยนะต่อไปนี้ คุณอภิชาติพงศ์วีรเศรษฐกุล คนเคลื่อนวงการภาพยนตร์ คือจุดยืนทางการเมืองชัดเจนว่าแกเป็นยังไง แต่ฝีมือในการทำหนังก็ต้องยอมรับ เป็นคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลก นะสำหรับคุณอภิชาติพงศ์ แล้วก็อีกคนหนึ่งอันนี้เป็นคนไทยทำงานอยู่เป็น NGO เพียรพรดีเทศ คนเคลื่อนการอนุรักษ์แม่น้ำโขง อย่างเงี้ยโอเค
ค่ะ
คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกหน้าฉาก แต่ทำงานอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับแม่น้ำโขง ไม่ว่าบางเรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะแต่เธอทำงานต่อเนื่องจริงไอ้อย่างเงี้ย
ค่ะ
โอเค แต่อย่างเรื่องการเมืองเนี่ยชัดเจนเป็นธงเลยว่าตกลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือทัพใหญ่เครือข่ายองคาพยพ เคลื่อนการเมืองไปในทางเดียวกันใช่ไหมถ้าเรากลับไปดูที่ผังใหญ่นะที่เป็นภาพรวมว่าเขาให้รางวัลใครบ้าง มีหมดเลยนะ มีไอลอมีประชาไทยมีใครต่อใครนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กลุ่มแคร์ที่มีทักษิณชินวัตรนั่นแหละเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำกลุ่มอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนจัดการมอบรางวัลให้ แล้วทักษิณชินวัตรก็ชัดเจนว่าหนีคดีทุจริตอยู่ ศาลตัดสินจำคุกนะ แล้วก็มีคดีที่แจ้งข้อกล่าวหาปปช.กรณีทุจริตประพฤติไม่ชอบข้าว G2G ล็อต2นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือการขับเคลื่อนไทยแล้วขับเคลื่อนไปทางไหนอ่ะก็จะได้ชัดเจนว่าใครเป็นใครงานนี้
ค่ะเพิ่งมีปีแรกเนาะเพิ่งเคยเห็นนะคะ
เพิ่งเคยเห็นนะ
คนเคลื่อนไทย
ขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> ขนลุกเลย
ขนลุกเลย
คนเคลื่อนไทย Awards
คือถ้าใครได้รับรางวัลเนี่ยนะโอ้ก็ชัดเจนเลยอ่ะประชาชนก็จะได้เห็นชัดขึ้น
อืม ค่ะ
นะแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีที่กลุ่มนี้มองว่าไม่ได้เคลื่อนอะไรให้กับประเทศ